เมนูอันดับหนึ่งของโลกจ้าปีนี้พะแนงจ้าเธอ วันนี้เราทำพะแนงหมูกันเนาะ ความข้นของเครื่องแกงนะคะ น้ำแกงกะทิข้นๆหมูนุ่มๆเค็มๆหวานๆเธอเอ้ยถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นกด save นะ ตั้งหัวกะทิพอแตกมันนะคะ เอาพริกแกงพะแนงลงไป ซื้อร้านอิสลามเธอเขาจะใส่ยี่หร่าให้ด้วยเคล็ดลับ เราเคี่ยวจนกะทิมันแตกมันเป็นน้ำมันแดงๆอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยใส่ไป อันนี้สันคอหมูหกร้อยกรัม แล้วแต่ใครชอบเลยจะหมูจะไก่ใส่ได้หมด เสร็จแล้วน้ำตาลปี๊บเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ทีเนี้ยเค็มอ่ะหวานระวังนิดนึง น้ำพริกแกงอ่ะเค็มไม่เท่ากัน ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเคี่ยวต่อจนหมูมันนุ่ม ซึมน้ำแกงได้ดีนะโรยใบมะกรูดนะคะพริกชี้ฟ้าซอยอีฉันไม่มีค่ะพริกขี้หนูนะคะ ไม่ดราม่านะคะ กินได้เหมือนกันหมด เสร็จแล้วค่ะ หมูนุ่มๆน้ำแกงข้นๆเค็มหวานพอดีพอดี เธอเอ้ยหอมเครื่องเทศบอกคำเดียวเลยว่าอร่อยทำง่ายๆได้ที่บ้านเนี่ย อยากจะจับมือทำเลย ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นกด save ไว้นะ เมนูอย่างนี้นะเธอ ข้าวหมดหม้อแน่นอน เดี๋ยวนะฉันขอตัวไปเจียวไข่แป๊บนึง มันต้องเข้ากันแน่ๆ